โอ้โห ฝนตก ฝนตกเด้อจ้าเด้อ ฝนก็จะหยุดปลาขึ้นซื่อๆ ที่นี่ตายซื่อๆ จัดการเลยจ้า ได้ปะ ถ่ายคลิปก่อนนะ ปลาได้อ่ะ อือหือ อือหือ ไปไป โอ้ย พุ่นเด้ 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 ไปพุ่น พุ่น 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 โอ้โห เน่ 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 ปลาเข็งบ่ ฝนตก ไป เน่ สองตัว สองตัว นี่ นี่ เออ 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 ปลามันขึ้นบ่วะ ปลามันขึ้นหรือปลามันสิลง
มันขึ้นครับ
อุ้ย ปลาอิหยังวะนี่วะ
ปลาเข็ง
บ่แม่น
ปลากระเดิด
ปลากระสะเดิด สองตัว แต่นึกว่าเห็นปลาค่อ ปลานี่ นี่ปลาหนึ่งตัวนะ โอ้ ปลาเด้อนี่เด้อ ปลาขี้กระเดิด ขี้เดิด นี่หนึ่งตัวนะ นั่นอีกตัวหนึ่งไป คุณน่ะ มีสองตัว เจอปลาหนึ่งตัว ฮาย สองตัว สามตัว ไปมีสามตัว มีแต่ปลาซิวตัวใหญ่ๆ แหม ปุ๊ปุ๊แหม ตัวหนึ่ง จับ เนาะ เจ้าตัวใหญ่ปลาซิว นี่ตัวอ้วน โอ้ย โอ้ย หรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะ วันนี้เรามา ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนา หรือเรียกใหม่ว่าไร่กาหลงรีสอร์ทนะจ๊ะ วันนี้พามาดามญี่ปุ่นมาเดินหาปลานะจ๊ะ มาดามญี่ปุ่นเลี้ยงงัว จับ แก้ว โอ้ ฝนเพิ่งหยุดตก ฝนตกแฮงแฮง เขาแต่เช้าตกเลยจ้ะเด้อ น้ำขึ้นจ่อย ตายซื่อๆ ดูสิ เบบี้วัว เบบี้ ชัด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  เบบี้วัว ฮะ ลงตัวเนาะ ปีนี้คือหนองบัวแดง ไม่มีหนองบัวขาว ไม่ได้กินฝักบัวเลยจ้า ปีกายบัวหลายหลาย ปีนี้บ่ได้กินจ้อย ปีนี้บอกว่าคันบัวขึ้นสิว่าสิขายบักบัวว่าซั่น พอบอกว่าสิขายเสร็จปุ๊บ บัดทีนี้เพิ่นก็หว่านปุ๋ยติล่ะ เพิ่นโลโพตาโปหลาย แม่ใหญ่สอ หว่านปุ๋ยหลายบาดนี้ มันเข้ม มันบ่ขึ้นติล่ะบาดนี้ จบเลยค่ะ ปีนี้ อดกิน อดกินบัว อดกินบักบัวแหมปีนี้ ปกติอะเดือนพฤษภามิถุนานี่ โอ้ย กินจนขี้คร้านกิน ปีกายนี่ ปีนี้บ่ได้กินจ้อย โอ้ย แต่ลิโตน น่าสงสารจุงเบย กางร่มสีชมพูฟรุ้งฟริ้งค่ะ ดูซะก่อนนะคะ ชอบชอบ ท่าน้ำของฉันน้ำท่วมเลย ดูซะก่อน โอ้ โอ้ ปลาลงมาไป อุ้ย ดูท่าน้ำฉันสิปีเนี้ย น้ำท่วม ตายละ เบิ่ง ปีนี้หมากบัวก็บ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเอ๋ย คู่ปีนี่เก็บหมากบัวกินจนสิขี้คร้านกิน ปีนี้หมากบัวบ่มีจักหน่วยเลย มีก็บ่ได้กินจ้อย ไม่ได้กินหมากบัวเลยค่ะ ปีนี้บอกไว้ก่อนเลย ผิดคาดมาก น้ำขึ้นคัก ฉันไม่อยากลงไปนะ เดี๋ยวเผื่ออุบัติเหตุตกน้ำ โทรศัพท์ตกน้ำ โอเคนะจ๊ะ ฟ้าบ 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 โอเค ดูสิปีนี้ เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ โอเค ไปแล้วจ้า นู่น